ขอเสียงหน้าเวทีหน่อยได้ไหมคะ สวัสดีค่ะ
ไปไหนอ่ะ
ล้อเล่น
โอ้
ล้อเล่นก็ไม่ได้
ไม่ว่าจะไปจริงๆจะมาเพลงเดียวแล้วจะไปเลยเหรอ
ฟังจากเสียงกรี๊ดเมื่อสักครู่นี้คือแบบไม่น่ารอด
อ่า ไปออก
แอนอรดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านที่อยู่ในงานของวันนี้ด้วยนะคะสำนักงานในเครือมาสีกรุ๊ปณโรงโม่หินศิลามาสี ตำบลพระพลาชัยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี จ้า โอ้วันนี้แฟนคลับทำไมเยอะขนาดนี้คะ แสดงว่าเล่ามีทั้งคนในหลายภาคที่ได้มาเห็นงานอยู่นี่แม่บอกค่ะ โอ้แมนจ้า นี่ถ้าเป็นไปได้อยากลง จุ๊บจุ๊บจุ๊บแบบนี้ไปเลย
ถ้าลงไปน่าจะไม่ได้ร้องครับดู ไม่น่าไหวนะครับ
โหวันนี้ยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะกับขอบพระคุณสำหรับคุณแม่บุญช่วยมาศรีประธานบริษัทในเครือมาศรีกรุ๊ปด้วยแล้วก็คุณสสนพดลคุณสจวาสนามาศรีดรกำนันอดิศักดิ์ใครเขียน
ไป
ถูกแล้ว คุณภาชรพันธ์ของประธานโทษ คุณใจค่ะแล้วก็คุณสุพรรณศรีนี่แหละเขาบอกว่าแสดงสด เออไม่งั้นก็บันทึกเทปไงขอโทษด้วยนะคะฐานะเจ้าภาพของเรานะคะ ขอบคุณที่ให้โอกาสแอนอรดีแล้วก็ทีมงานอรดีแบนด์มามอบความสนุกสนาน ในค่ำคืนนี้มาพร้อมกับน้องเวทพล ผู้บ่าวจากมีคนขอนแก่นมาจากอยู่นี่ โอ้ นี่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 สารคาม ฮะ โอ้พอวันนี้ไล่เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดก็ไม่ได้ร้องเพลงเลย ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆในค่ำคืนนี้นะคะ อากาศดีมาก <laughs>